โอ้ย สายตาแหม นับมื้อเป็นจั่งซี้เนาะเว้ยเนาะ โอ้ สิบ่ได้ใส่ไม้สาวติบัดนี้ เบิ่งโทรศัพท์แหม โอ้ย ยังบ่เฒ่าปานใดนะ ก็สายตาบ่ดี โอ้ย เฮ็ดจั่งใดนี่
บ่ได้ยอ
เอ้า
บอกจากใจว่ามักอ้ายถืกใจแต่เจ้า
ว้าย ผีตัวใดของบัดนี้ พอดีละ มาจับโทรศัพท์
จะเป็นหยัง เฮาเห็นเจ้าแยงมากันโดน
จับโทรศัพท์อ้ายแหน่ ไปไสมาล่ะ
โอ้ย ซอกฮ้องเพลง
อีพ่อไปไสซั่น
เทิงเฮือน
เฮ็ดหยัง
แชทนำผู้สาวติบ่
ว้าย ลาวเล่นโทรศัพท์บ่เป็น พอดีมาแล้วก็พอดีละ จับโทรศัพท์อ้ายแหน่ สายตาบ่ดี เบิ่งใกล้แล้วบ่เห็นเลยเนี่ย เอ้า
ยุงกัดเฮา
เออ ก็ธรรมดาละ ยุงมันเนื้อ มันเนื้อผู้สาวเขา
แม่นบ่ ได้บ่
บ่ได้ ยับไปอีก ยังบ่เห็น ยับไปอีก ยับไปอีก ไปอีกไกลๆ พุ้นไหม ไปอีก ไปพุ้น ไปพุ้น พุ้น พุ้น ไปพุ้น ไปพุ้น พุ้น มันสิเหยียบบักทุเรียนกู ไป
ได้บ่
ยับไปอีก
โอ้ย เออ
สายตาบ่ดี
กระโพดโพดอก
โอ้ จังสิ
บ่ต้องเล่นซะ คันว่ามันสิปานนั้นก็ได้
โอ้ย บ่เล่นได้จังไหนเนาะ เอาก็เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวอยู่ อ้ายเพิ่นมักเบิ่งคลิปสั้นซะเด้
คลิปหยัง
คลิปสั้นในช่อง
คลิปอันมักม่วนชาแนลกับแพรวพราวสาวอีสานเด้อ เฮาก็มักเบิ่ง เบิ่งตลอดเด้นะ
สองคนเป็นบ้าดีนะ
โอ้ย บ่แม่นอันน้องเมียเรานะงามๆ เด้นะ
บ่เฒ่า น้องเมียเฒ่า
บ่ น้องเมียน่าฮักน้อยๆ ออปออแปะน่าฮักตะมุตะมิ เอ้ย เฮาโคตรมักเลย เว้ากับแบบ
อีกกะเรื่องกะเรื่องนั่นน่ะ นี่กะเรื่องมันกะเรื่อง จังเทื่อ
โอ้ย บ่ อันไอ้เขยหันบ่เป็นตาสะแตกเด้อ ไอ้เขยเด้อ
ไอ้เอ้ย บ่ ไอ้เขยสุขุมนุ่มลึก
บ่ ไอ้เขยนะ นิสัยเอียนเฒ่าหัวงูจักสั้นจักซี่เด้
มึงเว้าให้เขาเฮ็ดหยัง เฮ้อ
จะเป็นหยัง
โอ้ เครียดแทนผู้ใหญ่บ้าน
เครียดแทนหยัง บ่แม่นเจ้าได้อัน สิเว้าสู่ฟัง อันน้องดุยนี่ลาวงามน่าฮักตะมุตะมิได้อันน้องดุยนะ
แม่น
บ่คือไอ้เขย โอ้
แต่เสียดายมันตดเหม็นอีนั่น เขาว่า
แม่นบ่ แต่อันได้ยินข่าวว่าไอ้เขยกับปากเหม็นเหม็น
ซุ่มเลย แสดงว่าแปรงฟัน ถ้าบ่ซั่นก็มักกินมักสะตอ แม่นบ่ เออ มันแม่นอีหยัง
เอาไปก่อนเด้อ
เดี๋ยว อีหยังหั่น มันบักพร้าวหรือบักแตงโม
บักเขียบ
บักเขียบวะ
แม่น บักเขียบ
ป๊าด มันหน่วยใหญ่เด้อวะ
บักเขียบฝรั่ง
บ่ มึงสิไปไสนี่
เอาเขียบไปกัดแล้วเด้อ
โอ้ย ให้มันสุกก่อน
บักเขียบเขาฝรั่งเขาบ่กินแนวดิบ
เป็นหยัง
คือเขากินแนวดิบ เขาบ่กินแนวสุก
บักเขียบดิบน่ะ
เออ
ฝรั่งน่ะ
แม่น บักเขียบฝรั่ง
กินดิบบ่ติ
แม่นกินดิบ
ผู้ใดมาปลูกวะ
เฮานี่นะ เฮาปลูกเมื่อกี้นี่
บ่
กินแล้วเด้อ กินแล้วเด้อ
มึงไปไสนี่
โอ๊ย ไปซอกเล่นก่อน
เอาตามึงคือหลายแท้
ฮะ
ตามึงคือหลายอันแท้
เฮาเป็นมนุษย์ต่างดาว
ติ มึงตาบ่ดี
เดี๋ยวเฮาจะไปซอกหมอมาตัดแว่นให้เจ้าก่อนนะ
เออ ไปไปไป โอ้ ตาบ่ดี
มีเงินบ่ละจัก 10 20 บาท กินกะแล่มเลยนะ
นี่ ไปเซ็นไว้โลด บอกของอ้ายผู้ใหญ่บ้านว่าจั่งซี้
โอ้ย เซ็นตลอด มื้อวานก็หาแต่เซ็น
เงินเดือนออกอ้ายสิไปเคลียร์เขาดอก
โอ้ย มักติดหนี้กะแท้วะ
ว่าอ้ายบ่ได้มักติดหนี้ มันบ่มี
มักติดหนี้หั่นแหละ
โอ้ ตาบ่ดีเว้ย เอาเมียล่ะไปไสล่ะเดี๋ยวนี้ เมียก็ได้ ยามจังซี่ก็หนีดีดี โอ้ย เบิ่งเทิงเฮือนดู
โอ้ มื้อนี้สิฮ้อนๆ เอาๆ เว้ย อากาศบ่ปลอดโปร่งปานใดวะ โอ้ มื้อนี้ฮ้อนเอาเว้ยกู ไปจังได๋ หาไปจังได๋เนาะ กูก็สิสบายเย็นดีแน่
โอ้ ไปแถวนั่งอยู่พี้ตั๊ว
พักผ่อนกูมื้อนี้
ปาติโธ่ ก็มานั่งเล่นอยู่นี่ตั๊ว เฮ้ย เข้าไปกอดเมียจักคราวก่อนนะ บ่ได้กอดโดนแล้วเว้ย หลายปีแล้ว <laughs> เอ้ย ว้าย มานั่งหยังนี่เนาะ บ่ไปประชุม สม. บ่เนาะ เว้ย อ้าว โอ้ย เฮ็ดหยังเนาะ โอ้ย กินคือเป็นจังซี่มื้อนี้ ยังบ่ได้อาบน้ำตินี่ หือ
เออ มึงส่องมึงดู มันแม่นเมียมึงอยู่บ่ บักห่า
ว้าย
เอ้ย ไปนี่ซะเนาะ
เอาผู้ใดเนี่ย
เออ บอกจะว่าบ่มื่นตาเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง มึงตาฝาดปานนั้นบ่
ตาข่อยบ่ดีอีพ่อ เอา เจ้ามานั่งหยังอยู่นี่
ว่านั่งแค่ตัวเฮือนกูอยู่นี่ กูก็มานั่งพักผ่อนกูอยู่จังซั่นตั๊ว
อ้าว แม่นพวกเจ้าเถียงหยังกันอีกบัดนี้
บักห่าเนี่ยมาข่มขืนกูเนี่ย
เจ้าเฮ็ดหยังพ่อเฮา
เอา อ้ายตาฟาง อ้ายตาฟาง
มันดูอีหล่า มันบ่มื่นตาเบิ่ง
เหลียวมาละเห็นผมยาวไอ้สวยรวย ว่ามันเอื้อยโต
เฮ็ดหยังพ่อเฮา
โอ้ กูสิเฮ็ดหยัง ก็ยังว่ากูตาฝาด ตาฟางนี่ตาบ่ดี
คันมึงบ่บายกูลุกขึ้นนี่กู
อีพ่อจัดการโลด อีพ่อจัดการ
โอ้ย จัดการจังได๋
มึงคือบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังแท้
กล้าข่มขืนอีพ่อได้แนวใด
มึงบ้าบ่ผู้ชาย
พ่อเฮาเฒ่าแล้ว
บ่แม่นจังซั่น กูตาฟาง บ่แม่นเอื้อย
โอ้ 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 โอ้
เอื้อยจังได๋ เจ้าก็บ่เบิ่งหน้าลาวแน่
ก็เบิ่งอยู่ มันเป็นเอื้อยโต
ผิวพรรณก็เบิ่งแน่
บ่เบิ่ง
แขนขาก็เบิ่งแน่
ว่าอยู่คือกลิ่นสาบๆ มันเมียบ่อาบน้ำบ่ซั่นดอก
ให้ตัวกูบ่เตะขึ้นนี่
โอ้ย
เตะแล้วนะพ่อ ไม่หยังข่มขืนจังได๋
สิบ่บอกลาวเตะ
มึงสิบายซะบ่
ว้าย
พ่อจัดการเลย โอ้ เจ้าก็มานั่งหยังอยู่นี่ให้เขากอด
มานั่งจังได๋ เฮือนกูอยู่นี่ กูก็มานั่ง
เฮาก็มีพ่อคนเดียว จะสิเอาแม่ใหม่ให้เฮาหวา
บ่คุ้มหวา มึงบอกกันมาหยัง มึงคือบ่เอิ้นมันไว้ซั่น มันก็ลอยมา
โอ้ย ก็แล้วบ่คิดบ่ฝันว่าลาวสิมากอดเจ้า
กูเมื่อยกูก็นั่งซั่นตั๊ว แล้วมาหาเฮ็ดกูจังซี่มึงเด้อ บักเขยนี่
เกือบเฮาได้แม่ใหม่เนาะ
ไม่ กูบ่ให้มึงดอก กูบ่เอาดอก
โอ้ เฮาละเมื่อยนำเจ้าเด้พ่อเอ้ย
กูก็จนเมื่อยหมด เกือบถูนบ่ไหว